สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพดีไม่มีโรคกับมุกดา
และผมวุฒิครับ วันนี้เรามีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายมาฝากเกี่ยวกับอาหารที่คนทั่วโลกแทบจะหนีไม่พ้น และอาจจะเป็นของโปรดของหลายๆ คนเลยก็ว่าได้
เฟรนช์ฟรายค่ะ ใช่แล้วฟังไม่ผิดนะคะ เฟรนช์ฟรายที่กรอบนอกนุ่มในนี่แหละ เป็นหนึ่งในอาหารที่งานวิจัยล่าสุดจาก Harvard บอกว่าอาจเพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่ สอง ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฟรนช์ฟรายส์เท่ากับเสี่ยงเบาหวาน
งานวิจัยนี้ใช้เวลาศึกษายาวนานกว่า สามสิบ ปี กับคนกว่า สองแสนห้าพัน คน ถือว่าเป็นงานวิจัยที่มีน้ำหนักมากทีเดียว
ผลที่ได้คือคนที่กินเฟรนช์ฟรายส์ประมาณ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงโรคเบาหวานสูงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าเลิกกินมันฝรั่งทั้งหมดเลยดีไหม ก็อาจยังไม่ต้องตื่นตระหนกขนาดนั้นนะครับ มันฝรั่งดีหรือไม่ดี หรืออยู่ที่วิธีปรุง
ใช่ค่ะ อย่างมันฝรั่งอบหรือมันฝรั่งต้มกลับไม่เพิ่มความเสี่ยงเลยค่ะ แถมถ้าเปลี่ยนจากเฟรนช์ฟรายไปกินธัญพืชเต็มเมล็ดแทน ความเสี่ยงลดลงได้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
มันฝรั่งมีประโยชน์ แต่ต้องรู้จักเลือก
อีกด้านหนึ่งมันฝรั่งไม่ได้แย่เสมอไปนะคะคุณผู้ฟัง เพราะมันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มีแป้งดื้อที่ดีต่อระบบลำไส้ และยังมีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ
แต่เมื่อเราเอาไปทอดในน้ำมัน ใส่เกลือเยอะๆ หรือคลุกเนยครีมเบคอน สิ่งดีๆเหล่านั้นก็หายไปหมดครับ และกลายเป็นตัวเสี่ยงแทนครับ
เหมือนที่นักโภชนาการแคโรไลน์ซูซี่บอกไว้ว่า มันฝรั่งยอดเยี่ยมมาก แต่เราเองต่างหากที่ทำลายคุณค่าของมัน
ชวนคิด อาหารจานโปรดของเรากำลังทำร้ายสุขภาพหรือเปล่า
ฟังแบบนี้แล้วอยากชวนคุณผู้ฟังคิดตามค่ะ เรากำลังกินเพื่อสุขภาพหรือกินเพราะความเคยชิน อาหารจานโปรดของเราถูกปรุงในแบบที่ส่งเสริมสุขภาพ หรือแค่ตอบสนองความอยาก
และที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เช่นการเลือกต้มแทนทอด หรือแทนเฟรนช์ฟรายส์ด้วยข้าวกล้อง ก็อาจลดความเสี่ยงเบาหวานในระยะยาวได้อย่างมีนัยสำคัญครับ
อาหารไม่ใช่ศัตรูค่ะ แต่การเลือกและวิธีปรุงต่างหากที่สำคัญ
แล้วคุณล่ะครับ พร้อมจะเปลี่ยนของโปรดให้กลายเป็นของดีแล้วหรือยัง
หากชอบการวิเคราะห์ประเด็นสุขภาพแบบเข้าใจง่ายแบบนี้
อย่าลืมกดติดตามรายการสุขภาพดีไม่มีโรคไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ